หมู่บ้านเทิดไท้องค์ราชัน นำประชาชนชาวสมุทรสาครประกาศปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ เมืองแห่งความจงรักภักดี ย้ำให้รัฐบาลใช้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง กับผู้จาบจ้วง ล้มล้างสถาบันอย่างเด็ดขาด ณ โรงเรียนนาเกลือ ตำบลโคกขาม อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร นายอานนท์แสนน่าน ประธานหมู่บ้านเทิดไท้องค์ราชันแห่งประเทศไทย นายไวทิต ศิริสุวรรณ ประธานหมู่บ้านเทิดไท้องค์ราชัน ภาคกลาง นายมนตรี ขวัญพลาย ประธานผู้ประสานงานภาคกลาง นางสาวธิดาพัฒน์ อมรวิจิตรรัตน์ ประธานจังหวัดสมุทรสาคร และประชาชน ร่วมเปิดหมู่บ้านเทิดไท้องค์ราชัน พร้อมประกาศเจตนารมณ์ ขออยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี ตามแนวทางแรมโบ้ นายเสกสกล อัตถาวงศ์ อดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรี ที่ต้องการให้ประชาชนออกมาแสดงพลังแห่งความจงรักภักดี ต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ที่เป็นเสาหลักของพสกนิกรชาวไทยทั้งประเทศ นายอานนท์แสนน่าน ประธานหมู่บ้านเทิดไท้องค์ราชันแห่งประเทศไทยได้กล่าวว่า วันนี้เดินทางมาเปิดหมู่บ้านเทิดไท้องค์ราชันจังหวัดสมุทรสาคร พร้อมจัดกิจกรรมพูดคุยกับสมาชิกและประชาชนชาวจังหวัดสมุทรสาคร ถึงพระราชกรณียกิจ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์ และร่วมปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ เพราะสิ่งที่ทำให้พวกเรารู้สึกเจ็บปวดเป็นอย่างมากในขณะนี้ก็คือ การออกมารณรงค์ให้คนไทยออกมาปกป้องสถาบันจากกลุ่มคนที่มีเลือดเนื้อเชื้อไขจากบรรพบุรุษสายเลือดไทย ที่มีความคิดที่จะล้มล้างสถาบัน นั่นคือความเจ็บปวดที่พวกเรากำลังได้รับ จากผลแห่งการกระทำของลูกหลานไทยที่เราหวังให้อนาคตของชาติ พวกเรายังคงนิ่งเฉย ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์จะเป็นอย่างไร เราคงรู้แก่ใจ นายอานนท์ได้กล่าวต่ออีกว่า พวกเราขอเรียกร้องให้ทางรัฐบาลใช้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ดำเนินคดีกับผู้จาบจ้วง และหวังล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ ทั้งผู้กระทำและผู้สนับสนุนอยู่เบื้องหลัง อย่าปล่อยให้คนไทยหลายล้านคนต้องอดสูและยอมไม่ได้ ต้องยกทัพมวลชนออกมาขับไล่พวกหนักแผ่นดิน ออกไปจากประเทศไทย พวกเราจึงได้เดินทางมาเปิดหมู่บ้านเทิดไท้องค์ราชัน ให้ความรู้ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ทุกจังหวัดของประเทศไทย News24 สุกัญวลีสุวรรณรายงาน